โอ้ย เกือบเลยเนาะ
ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาตกปลากดครับผม หมายน้ำไหลครับผม นี่ครับ ห้วยมันขาดครับผม ห้วยขาดน้ำไหลเอื่อยๆ ครับผม เบิ่งผลงานครับ เบิ่งครับ ต่างกันหลาย นี่ครับ อันนี้ของตังเม่ครับผม อันนี้ของผมครับผม ได้น้อยเดียวครับ ของตังเม่ได้ต้องว่าหลายครับผม มา มา มาตกปลากดนำกันครับผม ดึงเอา ดึงเอาครับตังเม่ ดูได้ตังเม่
อ๋อ โคตรหึงบ่รุด ตึ้งได้ โอ้ย น้ำกระจายมาก
กลืนลงคอครับผมตัวนี้ <laughs> จิ้มเสือตัวนี้ จ้างเหรอ ตังเม่ดึงเอา ดึงเอาครับผม เกือบอยู่กับปลา
ตัวงามด้วย ตอดนี้
เกือบหลุดครับผม
ลูกมัน
เดือดอยู่สองคนครับมื้อนี้
ปลามันกินนี่แหละ ตอนมันเต้นมันกิน
โอ้ย โชว์เนี่ยครับตัวนี้ โอ้ กบใหญ่ครับ โอ้ย <laughs> ตังเม่ดึงเอา ดึงเอาครับ ความหมานสู้ตังเม่บ่ได้ครับ แต่ห้องมันยอดน้ำที่มาตอบอ่ะ เกาะหาง
โอ้
เกาะท้องมากครับ ลองวันอีกแล้ว ฝั่งนี้ ได้ตัวใหญ่ผมได้ตัวน้อย โอ้ยใหญ่ไม่เป็นกินเลย กินแต่ของผู้เดียวครับ โอ้ เรียกย่างแล้ววัดคนอื่นด้วยครับเรียนไปตก
โอ้ที่ว่านะ
นั่งเรียนที่หลัง
ขนาดคนกวน <laughs>
โอ้แต่ไม่เอาตัวใหญ่ แต่ควักได้ตัวน้อย แต่นี่เกี่ยวอย่างนี้ ก็เป็นเกี่ยวใหญ่
โดน โอ้ย ตัวตึกตัวตึก
นานๆจะมีตัวใหญ่ครับผม ลงพ่อจะหัก เบิดขึ้นครับเมื่อนี้ แล้ววันนี้แล้วเนี่ยเบิดกัน แยกย้ายกันเอาปลาไปไว้แล้วครับ เอาที่เอากลับไปเอาเนี่ย เดี๋ยวพอกันที่ไหนครับผม
เนี่ยยังไรแท้
โอ้ยตัวเป็นที่คุณเบิดโอ้โห ขึ้นฟังมาแล้วหลุดครับ โอ้โหกระเด็นกระเด็นตกน้ำ อยู่บ่ฮะ ตั้งแม่วัดอยู่ขึ้นมาเพิ่งเลยครับ โย่ที่ผาดสายกันวะ ก็ผาดสายกันครับ ฮะ ก็แย่โย่ ยังไงที่สุดเลย แย่ ครับ คุณพ่ออีกแล้วพี่น้องเลย
มันเป็นเพราะ
โอ้ยของเดียวนี้
เอ้า
ของห้องไม่ได้มีป่านี่ โอ้ยแย่อยู่ป่า
น่าจะ <laughs>
ของห้องได้สักอย่างตังเมย์เด็ก
ตาก็มีไม้มันมา สายนี้
แต่เม่ดึงเอาดึงเอาครับ
มันคือประคองมาแล้ว
มันจะไม่ไปไกลๆเลย
เนี่ยยังบรอดพื้น
ตรงนี้บอลรุ่น ลองกันบอก นั่นๆจะอยู่ตรงนี้แยกเม็ดตามกันมองได้กัน
เก็บหัวมันบ่ <laughs>
เอาไงก็ตักนี่เลย โอ้โหของผมวัดโดนไปขี่รถตักนี่ครับ
โอ้ยบ่แม่นดอกตอนอยู่แต่ตะกี้ แต๊ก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  เพิ่นทำบ่แก้จักเทื่อได้มันคาป่า
นี่ละ ตังเม่ได้หาตัวผมได้ตัวหนึ่งครับ โอ้เอาขึ้นมาอีกเลย <laughs> ตัวใหญ่กว่าต่างหาก ไปนับดูครับ จะลงอีกแล้ววะ คือเขาใส่ ของว่า ทำให้ของกันยังไงมันออกจากของอยู่บ่
โอ้ป้าเลยก็ปลาตอด
บ่ โอ้ยตัดต่อ
มันต้องแบบนี้
นี่ครับผม
โอ้โห
เบิ้ลสอง <laughs> เบิ้ลสอง
ของเอาตัวนี้นะ ตัวมันตัวนี้นะ โอ้เหนียว เชือกเลยเนาะ
ปลาแห้งไม่ได้ เกือบเป็นตกครับผม ดินพังลงนี่ครับเมื่อกี้นี่ เมื่อครับนี่ ห้อยแตกเกือบเลยนี่เดี๋ยวก็พังลงอีกครับนี่มาโดนดอกเบิ้งแล้ว ถอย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  น้ำลงครับผม นี่ครับ น้ำลงมายังคักครับผมปลาเริ่มถอยแล้ว เนี่ยกะ เบิดพอดีครับผมนี่เนี่ยเบิดพอดีแต่ว่ามันยังตอดเรื่อยๆอยู่ไอ้ปลาน้อยครับผมนี่ซุ่มลูกกระจอกตัวนี้น้อยนี่ครับตอดดีอยู่เบื้องของตักเม่ครับ บ่ต่ำกว่าโอ้6-7 โลบ่ได้เม่เอ้ย
แม่นี้
ของผมนี่ที่วาง3 โลครับปลา บ่หลายปานใด
โย
บ่คือของตังเม่ โอ้ โอ้6 โลบ่ขาดนี่ ของผมนี่ย่างหลายก็3 โลครับผมยังเก่ง เต็มที่แต่ว่าน่าจะพอถึงครับที่วาง2 โลนี่แหละ เดี๋ยวสิกลับไปเติมเนี่ยครับผมกลับไปเติมเนี่ยแล้วมาลุยกันใหม่ครับ
บางคือ
ยังบ่ยอมแพ้ครับผมที่ไปเติมเนี่ยแล้วที่บ่ลุยอีกจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวอาจที่มาหมองเก่าหรือว่าอาจจะเลาะๆไปเบิ่งหมองอื่นครับผมที่ตามรุ่นซอยกันครับ ไปเติมเนี่ยมาแล้วครับผม มาลุยกันต่อยก2ครับยกแรกนี้แพ้ตังนี่ขาดเลยครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อยก2ครับ เดี๋ยว แล้วก็พกไงเลยนะ ที่มาตัก เข้ากับโอ้โหได้เป็นแบบ
ได้มันเนี้ย
มาเพื่อ ตัวเลยนะที่นี่ ประกัดก็หมายรับ เข้าวันไหน โมเมนต์ไหน ก็เลยมา ปลาไข่ ใช่ รอกันนะ ก็ต้อง โอ้โห
เอาเปิดหัวได้ดี
เปิดหัวครับผมเปิดหัว โอ้เปิดที่ผมเปิดไฟเปิดที่นั่งอยู่ ริมน้ำเลย
เขาจะเอาแหมาจอบนะพอได้หลาย
มองเข้ามาที่เขาแหง
ฮะ
ใส่มากในจังหวัด
โอ้เรียบร้อยจ้ะเขาเห็นได้นะได้ปลาใหญ่เลย
มองกูได้ มองกูได้พ่อกูได้
โอ้พอได้
โอ้บริวัติ วัดก่อนเลย
เมื่อกี้
เออ ว่าวัด
ตัวตึงครับผม
ครับ
มันไม่เพาะกับเด็ก
โอ้ได้ปะ
เอ้าเยอะ
ไม่ต้องใส่ดิ
โอ้ของเจ้าได้ป๋าเนี่ยของเขา
แม่นี่
อือ เดี๋ยวเวลาที่เลี้ยง ตอนปลาเจ้า ว้าวุ่น
ไม่ได้หรือเปล่า นี่หรอ
แดม
เฮ้ยเฮ้ย ลาดข้ามเลย8 โมง 9 โมง
โอ้โห
หลับตอนเที่ยงแง่ๆแต่ว่า ก็ตัวใหญ่มีหลุดแป๊บเดียวนะ มันบ่ได้เพราะว่าตัวใหญ่ ทำดีนะ
ว่าตื้อ
วัดเขาวัดเขา งับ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  อ่ะแล้ว แกไม่ทำวะ โอ้ยมันต่างกันเท่ พ่อแม่เอ้ยเกาะหูต่างหาก
เนาะ
โอ้ แบบนี้ เข้าหานะ ปลาพันปลาโอ้ย
เอ็ด
ของแล้วครับ
เอ้า นึกว่าป่า
ของแล้วครับ โอ้ยบุกเบ็ดว่า กูจะเปิดไฟ
นี่เสียงกัน
ว้าว ตัวงามเลยว่ะ ป่าดูของตรงนี้โอ้ย
มาดิ
มา ว่า
อ่านี่ พอต้นแล้ว
โอ้ยปลาหมอวะ
ตึงตึง
โอ้ยโอ้ยออก แสดงว่า มีเข้าจังหวัดฟังเลย เนาะ
เอ้า
เนาะ ก็ระวังมาถึงป่า
โอ้มันกินเป็นตะกี้ กินลงไม้บ่ได้ได
โอ้โห
เกิดได้ครับ โอ้ อันนี้คุบคุบ
แม่ <laughs> คู่ก็ได้แล้วนะ เบิดบ่เฮอ โอ้ยไง โอ้ย ต่อแล้ว โอ้โอ้ยวัดก็พอ ถึงจังหวะ นี่ปลาต่อ อย่างว่า เขาก็ปล่อยไหม
ผมลงไกลกว่าดิ
เนี่ยก็ เนี่ยเขาบอก มาไป
โอ้กินที่อยากของเพิ่นแต่กะเทีย
โอ้ทางนะเฮ้ย งงวะ
เอาโอ้ยหลุด หลุดบ่โอ้ยตึงขนาดนั้นนะ
ง่ายกว่า
ยับแน่ยับแน่ ตัวตึงตัวตึงพันเบ็ดพันเบ็ด อุ้ย
โอ้ตัวนี้เราหลุดไปเท่าอ่ะ
โอ้ยคนละตัวมั้ง
แต่ว่าเขาก็ขั้นห้องเขา
บ้านก็วนมาไปทำกัน หิวบ่
โอ้ย เอาเลย หาพ่อ
อืม เฮ้ยมีแต่อุปสรรค
แต่แมว อุ้ยอุ้ย โอ้โหเลยเลยเลย
แต่บรุษ
นี่คน
ไปนั่ง
โอ้มันออกมาคือเบาๆด้วยวะ
โอ้ตัวหนึ่งวะ
โอ้ออกมาตัวเบาๆนึง นี่ตัวใหญ่กว่าไว้
จะเอาไปให้ คิดว่า
ว่าญาติ
แพ็คคู่ครับ
จะเข้าได้เปรียบด้วยเด็กเพื่อน
จะได้
ครับพี่น้องผม เมื่อนี้กะ แจ้งค่าตาครับผม <laughs> จนเศร้าครับผม เบิ่งครับผม ผลงาน อันนี้เป็น รอบสองครับผม เนี่ยอันนี้ของผมครับ อันนี้ของตังเม่ครับบักลายเลย <laughs> มีตัวใหญ่ครับผมของตังเม่ครับผม
ตาตาสิ่งนี้ครับ
ซัมนี่ครับผม บ่ลายปานใด นี่ ซัมนี่แหละของผม อ่ะพอได้กินนี่หรอครับ
ไป
อะไรครับ
ปลาครับ
ปลากดครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงที่สว่างคาตาครับผม ผลงานกัน พอได้อยู่ได้กินครับผม <laughs> พอได้แล้วเศร้า <laughs> ว่า ผมมันออกมาประมาณ3 ทุ่มครับผมต่างเม่นี่น่าจะมาแต่หัวแรก ผมต่างเม่มาแต่6 โมงแรงผมมาฮอดนี่3 ทุ่มแล้วครับผมต่างเม่นี่หมานขนาดครับผมสองยก สู้ต่างเม่บ่ได้แค่สองยกครับผมยกแรกนี่แพ้ขาดเลยครับผมยกสองกะใกล้เคียงแต่ว่ากะสู้ต่างเม่บ่ได้ มื้อนี้กะเมื่อยแล้วครับผมตายแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนมักคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ